ครับอดีเรียกอะไรก็ได้ครวครับครับเรียกเรียกเป็นเจ๊ก็ได้นาะเจ้ปุ๊กก็ได้ครับเจ๊ปุ๊กครับประดีปู่บอกว่าเจ๊อยากมีแนวทางจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมใช่ไหมครับใช่ค่ะก็ได้มาจากพ่อสี่เดือนดงนี่นหละคะเขาสอนให้เอาให้วิชามาโอ้ครับครับ ปรสอนเนี่ยพี่นิวเชื่อไหมเนี่ยใส่ทำเป็นพี่นิวขอโทษน,นะคะครับขวที่หนูทำเนี่ยไม่น้่มจะกี่เล่มเป็นกีเนเนก่เล่มอบโอ้ครับกค่ะพ่อก็สอนการจากที่เราเปิดกล้องพี่นิวครับ,รบมันก็คือเอาเอาสูตรไปแล้วก็เอาไปปรับแต่งใช่ไหมครับค่ะก็คือมาจากที่ว่าเรื่องของเรื่องอ่ะคือตั้งแต่ที่หนูเห็นพี่พ่อมารู้สึกว่าหนูอ่ะ ปกใจแกประทับใจคือหลายๆอย่างที่นิวคือทำพูดของแกชัดเจน <c oughs> หนูพยายาม,มว่าพยายามหาเบอร์เบอร์เบอร,ร์พ่อน้องอะไรจะมีพอดีคนนั้นทบท,ที่ก็เลยแคบก็เลยโทรไปหาหาพ่อ <c oughs> พ่อเขาก็ให้รับศึกษาให้ทำอะไรมาดีจากที่ว่าพี่ปุ๊กเนี่ยเคยแบบว่ายังไงพี่นิวเล่นหวยทุกงวดจะเป็นพูดว่าหวยออกใช่ไหมอ่าสี่สี่อะไรนะส <c oughs> ี่แปดออกสามแปด ซื้อสองสองหอยออกสองหนึ่งคือเฉียดไปเฉียดมาทุกงวดเลยครับพี่เฉียดมาเฉียดไปเฉียดไปเฉียดมาทุกงวดก็เลยโทรคุยกับถักกับกับพ่อว่าทําไมลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ทําไมถึงซื้อหวยเฉียดไปแล้วก็เฉียดมาค่อก็บอกว่าเอางี้นะลูกนะไปจุดพูกการแจ้งดูพี่จะไปจุดไปจุดที่การแจ้งนี่แหละครับพอหลังจากจุดมาแล้วก็จริงนะพี่ ถูกมาตลอดเลยอ oh, <okay. S 2> ่ะค่ะตลอดแล้วพอเราถูกมาใช่ไหมพี่นีวแล้วก็เอาเงินมาบูชาบูชา <Okay. S 2> ค่ะือว่าเงินจุดย่าที่ได้มาถึงว่าเราให้กับเทวดาไปใช้ก่อนครับ <Okay. S 2> แล้วพอจากนั้นบูชาสามวันใช่ไหมคะค่ะ <Okay. S 2> แล้วเราก็เอามาใช้กับให้กับคนเราไปทําบุญไปทําบุญที่นิวเราไปทําบุญทำบุญแล้วก็มาใช้ในครอบครัวครับ <Okay. S 2> คือ ประทับใจคือว่าคือสูตรตรงนี้พี่นิวจะไม่มีใครจะให้เราง่ายๆนะครับไม่มีนะพี่นิวไม่มีจะมาให้นะคือท่านคงจะดูเราแล้วนะเนาะว่าเราเป็นคนยังไงยังไงอย่างเงี้ยอ๋อค,ครับผมค่ะอืมแต่แกยองรับไปนะว่าแกสุดยอดสาหรับพี่เนาะแกปลุกงงให้พี่วันนั้นอ่ะพี่ก็ไม่เชื่อนอะเซ่อหวยแล้วไม่ถูกพี่นิวเชื่อไหมจนพี่ ตรวจหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนึกขึ้นไม่ได้ลอตเตอรี่วันแรกพี่ถูกป่วยอ่ะพี่จะเป็นสี่ห้าสี่เจ็ดพี่จได้ถูกหนึ่งใบอครับไล้ายสามตัวหนึ่งใบค่ะถูกจากนี้แหละพี่พ่อเขาดูดวงให้คพ่อมีสี่เดือนดวงนี่แหละสูตรคำนวณของเขาแม่นนะอืมค่ะอ๋อแล้วแล้วของเจสที่เอาสูตรไปของปู่ไปทําเนี่ยเลขตัวเลขออกมาคล้ายกันไหมครับเจ เป๊ะเลยตอนถ่ายมีที่นิวเป๊ะมากเป๊ะเนี่ยอย่างวดนี้ก็เหมือนกันที่นิวมันเยอะมากเลยเนาะเท่ากา 2, 7, ันสองเจ็ดเป๊ะคือเท่าพ่อเขาจะเปิดป้อมแล้วก็จะสอนตื่นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งที่นิวครับเอาตัวนี้มาติดน่าลูกนะเอานี้มาใส่ตัวนี้น่ารูปนะเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้น่ารูปนะแล้วก็คำนวณเรามันได้ไหมเป๊ะ เวื่ีแล้วก็ถูกมื่อปแล้วถูกหกสามแต่หนูก็ดับกระดกหกกระดกเป็นเป็นเอ่อเก้าใช่ไหมคะกระดกเป็นหกคระดโอ๋อครับร้อยครับได้เงินหมอ๋อครับครับครับอืมก็คือเจนี่ก็ถูกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับคือตั้งแต่ที่พ่ออ่าบอกให้ให้แห้งพี่ไปจุดทู่แล้วก็ให้เอาตังมาอ่าให้กับเทวดาใช้่อดครับ ทุกมวดเลยไม่เคยพลาดพี่นี่เล่จริงนะทุกทุกม่วดเลยคือจะบอกว่าเก่งแต่บางบางบางม้วดของพ่อแกก็หลุดใช่ไหมคะค่หลุดบางแกทองหัวไม่หลุดพ่อก็หลุดผมไม่ของพ่อเนี่ยก็เลยบอกว่าก็ไม่เคยเจอนะพี่เนียวพูดตรงนะว่าให้สูตรมาคือโอพ่อยอมให้สูตรให้สูตรได้เนาะเขาบอกว่าเนี้ยสูตรเนี้ยพ่อให้ลูกนะ แล้วลูกก็ไปคำนวณเอามันตรงกับพ่อไหมมันใช่ไหมผลท้ายทำเราสูตรเดียวกันใช่ครับบางสูตรก็อ่าคำนวณจากเครื่องคิดเลขก็ตรงกับพ่อครับแต่งวดเนี้ยตรงคือ27พี่นิวครับครับาที่พ่อก็ให้ก็มีเอาเลขในอะไรขางที่ก็ให้กินะก็ให,เให,ให้เลขอื ู้สึกว่าจะเป็นสองหกใช่ไหมค,ครับพี่หกนี่เครื่องคิดเลขจัดเครื่องคิดเลขแล้วก็สองห้าก็รู้สึกเป็นส่นวนคำนวณคำนวณของพ่อแล้วก็สี่ห้าเครื่องคิดเลขโอค้ครับพูดถึงว่าส่วนของพ่อก็คือใช้ได้นะครับพี่ครับผมอ๋อส่วนใหญ่ของเจนแนวทางที่เจไปซื้อถูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในสูตรคำนวณอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะคำนวณของพ่อหรือสี่เดือนโดมนี่แหละครับพี่สูตรมันก็เป๊ะนะแต่มันก็มีบ้างแต่เราก็ต้องซื้อกลับไปแล้วต้องคดว,ว่ากระดกหัวด,ด้วยครับพี่ใช่ไหมอย่างเก้าเป็นหกอย่างนี้อะไรอย่างนี้รับไูอืมครับเจ<ช>๊ได้เอาความฝันมาประกอบกับเลขสูตรคำนวณไหมครับไม่มีเลยใช่ไหมครับส่วนม,มากก็ไม่มีจะได้ช่วยคำนวณจากพ่อโดยตรงเลยครับพี่ คำสูตรคำนวณจากพ่อโดยตรงๆเลยส่วนมากจะไม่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 ได้ฝันนะคะครับทำไปตรงๆจากพ่อนี่ยโดยตรงๆก็คือมีมีเหมือนของปู่เลยใช่ไหมครับก็คือบนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะเป๊ะเลยทีรับครับผม่หดใช่ใช่เลยครับทีใช่ครับมีเป๊ะคือคำนวณใช่แล้วคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขใช่ สูถึงนับถือท่านว่าทําไมเนาะแกถึงให้เราถ้าคนอื่นแกจะบอกเลยใช่ไหมคะพี่คุะ,คะยอดอ่ะครับกาจะมีบุญร่วมกันก็ได้เนาะเจค๊ครับใช่ค่ะพี่นินเพราะว่ามันทุกม้วดเลยสังเกตเพราะว่าป่วยเนี่ยจป็นคนที่ว่าเราซื้อให้พูดเลยว่าทําไมป่วยเจ็บไปเจ็บมาเนาะ,ะบางทีเนี่ยแางก์แตตรี่ที่ก็ซื้อซื้อหลไปอยู่ซื้อเยอะเยอะมากค ค่ะของของงวดนี้ของเจมีตัวไหนบ้างครับผมที่เน้นก็คือรู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดสองค่ะ7เจ็ดสองแต่สําหรับหนูจะเล่นบนแล้เล่นล่างนะไม่เน้นว่าเอาล่างอย่างเดียวไม่เน้นือก็จะเป็นหกสี่สี่หกเก้าสี่สี่เก้าหกค่ะแล้วก็สุดมสมมวนของพ่อหกสองครับข้างบนแต่พต้องกลับไปนะครับพี่นิวือมครับต้องกลับก็คือหมือนจะว่า ลขหกกับเลขเก้าเนี่ตัวสำคัญมากๆเลยครับพี่นิวครับตใช่ค่ะแล้วเลขของพ่อก็มีห้าสองครัแล้วก็สี่ห้าครับตรงกันสู่คำนวณแล้วก็เจ็ดอ่ารู้สึกว่าเอ้เจ็ดหนึ่งไม่น่าจะให้อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนี่แหละครับพี่นิวครับคเจ็ดสองสองเจ็ดนี่นะคะคแต่ที่ถูกจะซื้อตัดหน่อยคือว่าที่รู้สึกว่าจะเป็นสองเจ็ดหกสี่สี่หก เก้าสี่สี่เก้าค่ะที่เดี๋ยวจะซื้อเยอะหน่อยก็หนักหน่อยคือวดนี้ครับผมเพราะว่าตรงกับของพ่อสุดคำนวณเดียวกันชับที่นุชพี่นิวครับตัวตัวไหนตัวไหนเจ๊หยิบลอตเตอรี่ไว้เยอะที่เย็นเยอะที่สุดแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดสองกับหกสี่ค่ะหกสี่เมื่อกี้พี่ก็ไปซื้อมานเหมือนกันนะพี่นิวแต่ว่าได้มาที่ผล้างาอได้มาได้หกสี่สี่หก ิวแล้วก็ได้เจ็ดได้สองเจ็ดที่ซื้อมาหรับม้วดนี้ม,มันมีซอสปเ่ไ<ช>ทยเะยมันมีซอสอยู่ข้างในเยอะมากสำหรับมบวนความคิวไม่ได้ไม่ได้ล่ามวดก่อนก็ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวด้วนก่อนเยอะมากที่ม้ที่แล้วเยอะมากโอ้โครับม้วแล้วเยอะมากเลยคับพี่โยครับครับ อันนี่ยคือมาคือว่าที่ชอบก็คือเลขสองเจ็ดเจ็ดสองหกสี่สี่หกเก้าสี่เก้าที่หนักหน่อยนะคะพี่เนวชอบมากครับตัวตัวลองมีตัวไหนบ้างนะคะถ้าตัวลองของของปุกก็จะเป็นรู้สึกว่าจะหกสี่สี่หกครับพี่หกสี่สี่หกเก้าสี่สี่เก้าค่ะแล้วก็เป็นของพ่อหกสองสองหกที่ว่าสูตรตรงกันทําจากเพื่อคิดเลขครับ แล้วก็สูตรคำนวณของพ่อก็จะเป็น r สองห้าห้าสองสี่ห้าห้าสี่แต่หนูไม่เน้นนะคะว่าล่างหรือบนหรือแทงกดแล้วต้องกลับด้วยนะคะพี่นิวครับผมหนูจะไม่เน้นว่าตัวนี้แทงล่างหนูจะไม่เน้นค่ะครับหนูจะไม่เน้นครับก็จะเอาคือหนักทั้งบนทั้งล่างอืมครับเพราะว่าลูกกลมๆต้องไม่รู้มันจะไปทางไหนคนาะใช่ค่ะถ้าเกิดเราเราซื้อล่างเน้นล่างเยอะเงี้ยถ้าออกบนเราก็เสียดายนะคะพี่นิวครับใช่ครับเสียดายมากๆเลยเพราะว่า เราไม่สามารถรู้ว่าวงล้อข้อมูนอะไรไว้บ้างที่ใช่ไหมครับความป้นใจเอาทั้งบนและข้างล่างีที่สุดครับผมแล้วก็คือประทับใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอพ่อฤษีเดินดงทำให้เรามีชีวิตที่ดีครับในการแทงหวยไอ้อสิขอโทษนะครกบพี่ซื้อหวยถูกงูงวดเลยตั้งแต่บูชาไหว้พ,พ่อจะบอกเลยว่าการแจ้งกี่ดอ พ่อครูพี ita, ่ช e ีดอกเจ้าท anyway, so ี่กีดออกอย่างเงี sedan, ้ยพ่อจะบอกหมดตั so, we, ้งแต่นั้นไม่เคนซื้อหวยที่ไม่ถูกถูกทุกกล่องครับก็คือครับเอาเอาเอาเคล็ดลับก็คือว่าเอาเคล็ดลับของปู่ฤาษีมาใช้แล้วก็ถูกใช่ค่ะใช่เพราะผกว่าทำไมเราซื้อหวยนุกี้พูดแล้วเราผูก อย่างงูที่แล้วเราซื้อสี่แปดหวยออกสามแปดเราซื้อสองสองหวยออกสองหนึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยเฉียดไปเฉีดยดมาหนูก็พอดีมันมีเบอรแ์แคปจากที่ว่าพี่ลงของพ่อไว้เขาเลยโทรไปหาท่านแกก็ดูรวมให้ว่าเอาพ่อขอดูมือหน่อยพ่อขอดูใบหูหน่อยพ่อแกดูไม่กระแทงว่าหน้าผากว่าหน้าผากกนไม่มีผู้หญิงคนไหนนะเหมือนปุ๊บเลยอ่ะอมีเลขหนึ่งเนี่ยบอกมีเลขหนึ่งที่หน้าผากแกดูถึงขัดน แกดูเลยถึงขนาดนี้นะพี่นิวแต่ว่าดูในกล้องเห็นอยู่นะคะลขกหนึ่งไม่มีคนไหนนะแย่งหูไม่รู้หูจะไปไปทำไงแกบอกอย่าทานะมีนเป็นหงอยงที่ดีมากเลยลูกเพราะหูไม่รู้ไงค่ะแกบอกว่าเป็นคนมีอํานาจแกก็ดูหงอยแกก็ดูตรงน่ะดูแม่หูก็เลยว่าถูกใจแล้วก็นับถือท่านมากคแล้วแกไม่เคยเลือกล้องนะพี่นิวหูพูดงตรงนะไม่เคย หมูถูกนมก็โอนตังค์าั้หมดให้พ่อเลยแกไม่เคยเรียกร้องแม้แต่บาทเดียวไม่เคยมาขอว่าให้พ่อเท่านั้นให้พ่อท่างนี้แล้วแต่ใจแล้วแต่ว่าเราจะให้ท่านเท่าไหร่เท่านั้นครับเพราะเป็นตักถือเพราะเป็นพ่ออีกคนนึงก็ถล่มฉันมากอ่ะครับผมก็ช่วยคนเยอะเหมือนกันครับตังจากที่แกเล่าให้ฟัง ก็คือปู่ท่านนี่ก็ช่วยคนมาเยอะเหมือนกันครับคนนั้นคนนี้ก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากปู่อย่างเงี้ยครับพี่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ก็ประใจดีคนหนึ่งนะ,นะเนาะวันนี้ก็เลยคุยกับท่านแก็บอกว่าเอ,อน้อง y นิวินงติดธุระอยู่ <c oughs> ก็ว่าจะ ออของฉันนั่นแหละพอดีน้องยิ้มีธุระกลับบ้านครับไปชายน้ำมันเครื่องพอดีเพิ่งมาถึงก็เลยรีบโทรหาพี่เลยครับพราพีคุยกับพ่อพ่อนั่นแหละพ่อฤสีเดินดมไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครไงเราก็พอพี่เราเราไม่รู้ว่านาะเดินพี่ก็โทรไปหาพ่อพ่อก็บอกว่าน้องอิ้มโทรมาครับรับสายแล้วลูกนะบอกว่าจ้าพ่อหนูจะรับสายครับก็คือสรุปแนวทางของพี่ทั้งหมดก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับพี่ อย่างน้อยก็ต้องคือขอขอขอบคุณพ่อฤๅษีเดินดงมากที่ทําให้ชีวิตของลูกคือว่าจากที่ลูกเคยแบบเรื่องห่วยนั้พลาดไปพลาดมาพอได้คาจากพ่อมาเนี่ยเป็นคนละเรื่องเลยในเนื้อ,อในเนื้อภาพจากที่เราไม่ถูกกรถูกค,ค่ะจากที่เราพลาดไปพลาดมาเจ็ดไปเจ็ดมาก็ถูกทุกงวดสําหรับพี่ในหน้าพี่ปุ๊กเนี่ยคทุกนวดก็แบบดีใจที่ไดู้้จัก กับพ่อแล้วพอลบ่ัน่ะแนวทางที่ได้มาก็คือจากพ่อฤสีเดินดงค่ะสูตรคำนวทั้งหมดก็มาจากพ่อคนเดียวค่ะครับอเคางทีโทรไปพ่อได้ได้ะไรเอาได้ได้เลลูกตรงไปอ้าวเพร่อตรงกันตรงกันตรงกันก็ดีเนาะพี่เนาะจะได้มีความมั่นใจในตัวเลขพอะเราได้แบ่งแห้คนอื่นที่เขาไม่ถูกได้ไงพี่เขาได้มีโชคไม่นาาไปซื้อด้วยกันเนาะ เรซื้อด้กันเราซื้อมากก็ได้มากแต่อย่าไปเด่นเยอะเพราะสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางที่เราไม่สามารถจะรู้ว่าเรียกนไหนออกไปไหนไม่ออกมันก็มีผิดแล้วมีถูกคับใช่ถูกทุกรับแล้วถ้าเราคิดถึงคสบายใจพี่นิวครับผมก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะพี่เนาะครับจะผิดถูกก็ไม่ว่ากันใช่ค่ะผิดถูกไม่ว่ากันแต่ว่าเป็นแค่แนวทางครับผมแต่สําหรับหนูตั้งต่ทําจากที่ว่าพ่อคิดถูกเนี่ย ทุกรอบจริงๆถูกเลยค่ะถูกมีราคาในการซื้อมีจุดทูบแล้วก็บอกกล่าวแบบว่าขอเปิดโชคลาบอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะพี่หวังว่าเปิดโชคอะไรที่ว่าเราติดขาดหรือว่าอะไรฟบังเราเรารู้บ้างไม่รู้บ้างใช่ไหมพี่ครับจุดทูบขั้นแรกลยจ่ดาษสามสิบหกดอกเขาบอกอุ้ยเป็นของสูงเนี่ยลูกถูกไปเขาบอกถูกถูก สามสิบหกดอกจุดพลลูกจุดปอ,อ,ดอนตอนก็ไปจุดแล้วก็ไปวางตรงนัน้าานนะตรงที่ว่าไม่ไม่มีราวตากผ้าไม่ให้มีอะไรพ่อก็บอกนะหนึ่งถค่มี่ราวตากผ้าสองต้องวางในที่ที่ว,ว่าควรจะวางใส่กระถางไว้หรืออะไรเนี้ยก็ไม่ถูกเพราะนันไม่ไม่ไม่ถูกเลขแต่ถูกสามตัวแบตเตอรี่สามตัวทังห้าสิบเจ็ดตรงครับครับ,รบไงก็ยังถูก นรองเงินนี้ก็มั่นใจไปด้วยว่าน่าจะถูกคิดก็น่าจะถูกแต่อาจจะมีเลขอื่นอีกเปล่าก็ยังไม่มั่นใจเนาะแต่เลขที่หลักๆที่จะซื้อก็คือว่าเลขเจ็ดสองสองเจ็ดหกสี่ี่หกเก้าสี่สี่เก้านะครับพ wow> ี่นิวที่ชอบมากครับผมแล้วก็เลขข้่อหกสองสองหกนี่แหละครับคพอดีเนาะท้ายคลิปเดี๋ยวสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมโดยยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุ๊กมากมากนะครับผม ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีปีใหม่นะคะขอให้ยอบปุองยูเยอะๆมากกว่าเดิมนะคะสุขภาพแข็งแรงใช่ค่ะถค่ะขอบคุณค่ะจ้าค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเจ๊ปุ๊กนะคะท่านผู้ชมตัวนี้นสองเจ็ดหกสี่เก้าสี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาบกันทุกๆท,ท่านนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ